เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเซโนไซส์นายเอเลี่ยนขอมาอุ้มรักโดยคุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่ 12 นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ระวังบอสเอาไว้ให้ดี ได้ พวกเราสองคนจะสอนเจ้าเอง มันต้องแบบนี้สิ แล้วคีกับออกัสก็พาข้ามายังชั้นสองของร้านซึ่งชั้นสองนี้มีห้องอยู่หลายห้อง คีพาข้าเข้ามายังห้องนอนหนึ่งที่ภายในมีเตียงขนาดใหญ่กับทีวีขนาดใหญ่ตั้งอยู่ เจ้าพาข้ามาที่ห้องนอนพวกนี้ทำไม ข้ายังไม่ง่วงสักหน่อย ก็พามาเรียนรู้วิธีผสมพันธุ์แบบมนุษย์นะสิ ไม่พูดเปล่าคียังเดินไปเปิดโทรทัศน์ก็จะมีภาพปรากฏขึ้นมาซึ่งเป็นภาพที่มีมนุษย์เพศชายและเพศหญิงอยู่ด้วยกันในห้อง ในขณะที่ทั้งคู่ไม่ได้ใส่อะไรปกปิดเลย นี่มัน หนังผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นที่ข้าดูออสตินก็รีบเข้ามาปิดทันทีเลย ถ้าจะเรียนรู้วิธีผสมพันธุ์แบบมนุษย์ เราก็ต้องดูเจ้าสิ่งนี้นี่แหละ พวกมนุษย์บางกลุ่มชอบผสมพันธุ์ต่อหน้ากล้องให้คนอื่นดูแถมยังมีให้เรียนรู้อีกเพียบเลยนะทั้งท่วงท่าในการทำการใช้ลิ้น หรือการใช้ของเล่นเพิ่มสีสันด้วยนะ เคพูดพร้อมกับเดินไปหยิบอะไรไม่รู้ออกมาเยอะแยะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ข้าหยิบสิ่งที่คีออกมาให้ดู มันมีลักษณะเป็นทรงรีคล้ายไข่ไก่ แต่ขนาดมันเล็กกว่าแถมยังมีสายอะไรไม่รู้ติดอยู่ด้วย เขาเรียกว่า พูดไม่ได้ครับ เวลากดตรงนี้มันจะสั่นได้ คีกดปุ่มที่ติดอยู่แล้วมันก็สั่นจริงๆด้วย นายก็ไม่เบาเหมือนกันนี่ของเล่นพวกนี้ยังรู้จักเลยออกัสก็เคยใช้ของพวกนี้ด้วยเหรอ แน่นอน ยิ่งตอนใช้กับมนุษย์เพศหญิง มันดีมากเลย คีพูดพร้อมกับทำสีหน้าเคลิ้มๆออกมา ไอ้เจ้าสิ่งนี้มันรู้สึกดีขนาดนั้นเลยเหรอ ชักอยากลองบ้างแล้วสิ หน้าตาแบบนี้อยากลองใช้บ้างแล้วสิ แต่ยังเจ้าเรียนรู้แบบพื้นฐานไปก่อนแล้วกัน แล้วเจ้าจะออกมาโชว์ให้ข้าอยากลองทำไมเนี่ยคี แล้วอย่างแรกจะให้ข้าทำอะไร หรือขั้นแรกข้าต้องโลกสวยด้วยมือเราก่อน ง่ายๆดูให้จบ จำ และนำไปทำตาม ฮะ ข้าได้แต่มองคีอย่างสงสัย แค่นี้เหรอแค่ดูเนี่ยนะ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่นี้ นี่มันแค่ทฤษฎียังมีปฏิบัติจริงๆอีก แต่ตอนนี้นายก็ดูแล้วก็ศึกษาจากคลิปพวกนี้ไปก่อนส่วนเสริมที่เหลือฉันจะสอนต่อเอง ข้าได้แต่พยักหน้า ตอนนี้ข้าก็แค่ดูหนังเรื่องนี้ให้จบสินะ ก็ได้ ข้าจะนั่งดูอย่างละเอียดเลย นั่งดูให้จบและจำเอาไว้ ส่วนที่เหลือเจ้าก็เรียนรู้จากเขาแล้วกัน ข้าต้องไปเตรียมเปิดร้านแล้ว มีอะไรก็โทรจิตเรียกแล้วกัน พูดจบคีก็เดินออกไปทิ้งให้ข้าอยู่ภายในห้องกับออกัสสองคน งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยเถอะ ออกัสพูดจบก็เดินมานั่งดูหนังที่เตียงกับข้าด้วย ข้าก็เลยหยิบหมอนข้างมานั่งกอดดูไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าข้านั่งดูนานเท่าไหร่ แต่ข้านั่งดูแบบชนิดที่เรียกว่าตาไม่กระพริบเลย มันเปิดโลกให้ข้ามาก การมีอะไรกันมันไม่ใช่แค่ว่าทำให้มันเสร็จๆไป แต่มันต้องมีการบิ้วอารมณ์ การทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีไปด้วย ตรงนั้นของผู้ชายจะไม่เหมือนกับของผู้หญิง เพราะงั้นต้องใช้เวลาเตรียมพร้อมให้ดี ไม่งั้นจะทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บได้ แล้วจะทำได้ยังไงล่ะ แล้วข้าต้องทำไงบ้าง ในโทรทัศน์มันไม่มีบอกในจุดนี้ แม้จะมีการใช้มือช่วย แต่มันก็ไม่ได้บอกอย่างละเอียดเท่าไหร่ แต่ว่าภายในร่างกายของผู้ชายจะไม่เหมือนผู้หญิง เราต้องใช้เจลหล่อลื่นแบบนี้ช่วย ข้าได้แต่มองออกัสที่เดินไปหยิบหลอดอะไรบางอย่างออกมา เจลจะเป็นแบบนี้ เอาไว้ใช้ทาน่ะ และเมื่อเราเข้าไปแล้ว มันจะมีจุดที่อีกฝ่ายรู้สึกดีอยู่ เราต้องควานหาจุดนั้นให้เจอ แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเจอจุดนั้นแล้ว ง่ายมาก ถ้าเราแตะโดนจุดของอีกฝ่าย ให้สังเกตอาการของอีกคนให้ดี ถ้ามีอาการกระตุก หรือว่าส่งเสียงอะไรออกมาแสดงว่า โดนเข้าแล้ว งี้นี่เอง แล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นข้าต้องทำยังไงต่อ หลังจากนั้นนายก็หม่ำได้เลย แต่อย่าลืม ใช้เจลหล่อลื่นด้วย จะได้เดินทางสะดวกขึ้น ครั้งแรกนายจะเดินยากหน่อย ยิ่งถ้าอีกฝ่ายมีอาการเกร็งเพราะเจ็บ นายต้องระวังให้ดี หาวิธีเบนความสนใจอีกฝ่ายเป็นการจูบ การลูบคลำหรือจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจอะไรก็ได้ แค่นั้นเอง ที่เหลือก็อยู่กับลีลาของนายแล้วล่ะ แค่นี้เองงั้นเหรอ ข้าเข้าใจแล้ว แล้วมีอะไรที่ข้าต้องระวังอีกมั้ยครั้งแรกข้าอยากให้มันออกมาดี ข้าอยากให้ออสตินรู้สึกดีไปด้วยกัน มี ยังมีอีกเหรอ ระวังบอสเอาไว้ให้ดี เขาเป็นรุก ฉันหมายถึง เขาไม่เคยถูกกระทำแบบนั้นน่ะ เขาไม่น่ายอมให้นายทำง่ายๆแน่ ดีไม่ดีที่สอนไปทั้งหมดน่ะอาจจะไม่ได้ใช้ เพราะบอสไม่ยอมนี่แหละ ข้อนี้ข้าเข้าใจดีเลย นั่นสินะ แล้วข้าจะทำยังไงดี ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีอะไรยากไปกว่าการทำให้ออสตินยอมอีกแล้ว ทำใจ เผลอๆแทนที่บอสจะได้อุ้มท้อง นายอาจจะต้องเป็นฝ่ายอุ้มท้องแทนก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ออสตินต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายอุ้มท้องไม่ใช่ข้า เจ้าก็อย่าพูดแบบนั้นสิ ข้าก็แอบหวั่นๆเหมือนกันนะ ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอยู่ข้างนาย อย่าบอกนะว่าเขามีแผนการอะไร บอสน่าเป็นพวกแข็งนอกอ่อนใน แค่อ้อนนิดอ้อนหน่อยพยายามตื้อเยอะๆ ไม่แน่บอสอาจจะยอมใจอ่อนก็ได้ เรื่องนี้ข้ารู้อยู่แล้วว่าออสตินเป็นพวกแข็งนอกอ่อนใน แต่ข้าจะอ้อนออสตินได้ยังไงนี่สิ อีกอย่างอย่ารีบร้อนต้องค่อยเป็นค่อยไป สร้างบรรยากาศให้ดี สร้างบรรยากาศงั้นเหรอ ได้ข้าจะลองดู ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นข้าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนสินะ ดี กว่าจะสอนเสร็จใช้เวลานานกว่าที่คิดแฮะ ข้าไม่รู้ตัวเลยว่าเราใช้เวลานานขนาดนี้ ตอนนี้ข้างนอกก็เย็นซะแล้วสิ นี่เขาใช้เวลาทั้งวันเลยเหรอเนี่ย ป่านนี้ออสตินคงนั่งหน้ายักรออยู่แน่เลย ก็เราเล่นหายออกมาทั้งวันแบบนี้ มีอะไรก็จะช่วยกันหาแล้วกันนะ ออกัสพูดพร้อมกับตบไหล่ข้าแปะๆอย่างปลงๆ แบบนี้แสดงว่ากลับไปเราโดนออสตินจัดการแน่ๆเลยใช่ไหมะ งั้นก็รีบกลับกันเถอะ พวกเราพากันเดินลงมาชั้นล่าง ก็เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาในผับบ้างแล้ว โดยคีก็ยืนชงน้ำให้กับคนที่เข้ามา และตอนแรกข้าคิดว่ายานนั้นแค่จะแขวนไว้เฉยๆ แต่คีเล่นเปิดไฟยานให้มันเป็นไฟกระจายกระจายทำให้ตอนนี้ภายในผับของคีเหมือนอยู่ในยานลำใหญ่ๆเลย แต่ที่ทำให้ข้าตกใจที่สุดคงจะเป็นคนที่กำลังนั่งรออยู่ด้วยสีหน้าเรียบเฉย พอเขาเห็นข้าก็กระดิกนิ้วเรียกทันทีท่าทางแบบนี้ข้าไม่รอดแน่ ออสติน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้ากำลังจะกลับไปหาเจ้าพอดีเลย นี่ข้าทวงเงินมาครบหมดแล้ว พวกเราไม่ได้แอบอู้ไปดูหนังผู้ใหญ่กันเลยนะ ไม่เชื่อถามออกัสได้เลย ข้าพยายามพูดให้ดูน่าเชื่อถือ ออสตินจะได้ไม่สงสัยอะไรแถมข้ายังให้ออกัสเป็นแนวร่วมช่วยเสริมคำพูดของข้าด้วย งั้นเหรอ ไม่ได้ไปแอบอู้ดูอะไรมาสินะ ออสตินกับข้าหันไปมองก็พบว่าออกัสกำลังจะแอบย่องออกจากผับแห่งนี้อยู่ แล้วไหนบอกหายครึ่งไงเล่า นี่แอบหนีเอาตัวรอดคนเดียวเลยนี่หว่า เออใช่ใช่บอส เราไม่ได้แอบอู้กันเลยจริง ๆ ออกัสทำไมยิ้มให้ด้วยรอยยิ้มแห้งๆ แค่ดูก็รู้ว่ากำลังฝืนยิ้มอยู่ชัดๆ คิดว่าฉันเชื่อหรือไง เป็นข้าก็ไม่เชื่อ คำพูดของออกัสดูไม่น่าเชื่อถือ ช่างเถอะ ที่ฉันมาที่นี่เพราะจะมารับบัตรเข้างานสำหรับการประมูลเขตคุ้มครองเฉยๆ ประมูลเขตคุ้มครองเหรอ จริงด้วย ใกล้จะถึงวันประมูลเขตแล้วนี่ ปีนี้บอสต้องเอาเขต 13 มาให้ได้นะบอส นี่ทั้งสองกำลังพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย เขาไม่เห็นเข้าใจเลย แน่นอน ครั้งที่แล้วฉันเสียเขต 13 ให้ไอเนเจลไป แต่ครั้งนี้ฉันต้องได้เขตนี้กลับคืนมาให้ได้ เพราะงั้นฉันมีงานให้แกทำ ถึงจะไม่เข้าใจว่าทั้งสองกำลังพูดเรื่องอะไร แต่ฟังจากน้ำเสียงของออสตินแล้วต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน สั่งมาได้เลยบอส ออกัสพูดด้วยความมุ่งมั่นเต็มที่ ดูท่าทางน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากแน่ๆ งานประมูลจะเริ่มขึ้นอีก2 วัน ทำยังไงก็ได้ ให้เจ้าบ้านั่นโผล่หัวมาที่งานประมูลไม่ได้ ว่าแต่นายเจลนี่เป็นชื่อที่คุ้นหูแปลกๆ เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน แต่ข้าคงคิดไปเองละมั้ง ได้เลยบอส ผมจัดการเอง พอออสตินได้ยินออกัสพูดแบบนั้น ก็แสยะยิ้มออกมาอย่างพอใจพร้อมกับยกแก้วขึ้นดื่มจนหมด หลังจากนั้นออกัสก็แยกตัวออกไป ส่วนข้าก็นั่งรถกลับมากับออสติน ซึ่งข้าก็ได้แต่นั่งคิดว่าจะสร้างบรรยากาศยังไงดี แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออก วันนี้แกเงียบแปลกๆเป็นอะไรหรือเปล่า สงสัยข้าจะคิดมากไปจนออสตินสงสัยเลย เปล่า ข้าไม่ได้เป็นอะไรนะ จริงๆนะแต่เหมือนออสตินจะไม่เชื่อเมื่อเขาจ้องหน้าข้าก็จะหันไปขับรถต่อ ทำให้บรรยากาศในรถตอนนี้มันเงียบมาก จริงสิ หนังผู้ใหญ่ที่ข้าดูเริ่มแรกเมื่อชายหญิงเจอกันทั้งสองก็นั่งเงียบกันแบบนี้ ก่อนฝ่ายหญิงจะจับมือฝ่ายชายจากนั้นก็ค่อยๆขยับแนบชิดกันแล้วค่อยๆนัวเนียกันก่อนจะร่วมรักกัน บรรยากาศเหมือนกับตอนนี้เลยแต่ตอนนี้ออสตินกำลังขับรถอยู่ แล้วเขา คงไม่จับมือข้าก่อนแน่เพราะงั้นข้าคงต้องเป็นฝ่ายจับมือเขาก่อนสินะ ข้าจ้องมือของออสตินที่กำลังจับพวงมาลัยรถอยู่ ก่อนจะส่งมือหมายจะจับมือของออสตินพรึบ ข้ากับออสตินได้แต่มองตากันปริบๆเมื่อในจังหวะที่ข้าจับมือออสตินออสตินก็ขยับมือมาจับกระปุกเกียร์รถทำให้มือของเราคาดกัน ทำอะไรของแก ออสตินมองข้าอย่างสงสัยแต่ข้านี่รีบชักมือกลับอย่างไวเลย <laughs> ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆข้าได้แต่หัวเราะกลบเกลื่อนทำเอาออสตินมองข้าอย่างสงสัย ก่อนเขาจะขับรถต่อซึ่งข้าก็ไม่ได้ละความพยายามข้ายังหาโอกาสจับมือของออสตินอีกหลายครั้งแต่ก็ล้มเหลวทุกครั้งจนออสตินขับรถถึงบ้าน ข้าเลยได้แต่นั่งซึมๆเพราะทำไม่สำเร็จ วันนี้แกดูแปลกไปจริงๆด้วยไม่สบายหรือไง ไม่ทันให้ข้าได้ตั้งตัวออสตินก็ขยับหน้าเข้ามาใกล้ก่อนจะใช้หน้าผากของเขาแตะกับหน้าผากของข้าทำเอาข้าถึงกับตัวแข็งค้างทำอะไรไม่ถูก ตัวก็ไม่ร้อนนี่ ออสตินขยับหน้าออกก่อนเราสองคนจะสบตากันไม่รู้ทำไมอยู่ๆข้าก็รู้สึกร้อนเผาไปทั้งใบหน้า เขาไม่ได้เป็นอะไร เรากลับบ้านกันเถอะ ข้ารีบหนีเข้าบ้านทันทีเมื่อตอนนี้หัวใจข้ามันเต้นเร็วมากหรือร่างกายข้ามันผิดปกติกัน ข้าเดินเข้าห้องก่อนจะสำรวจดูว่าร่างกายของข้ามีตรงไหนที่ผิดปกติหรือเปล่าแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแถมร่างกายข้ามารักษาตัวเองได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่นา งั้นข้าไปอะไรกันแน่เนี่ย เสีย แกยังไม่ได้อาบน้ำห้ามแกขึ้นไปนอนบนเตียงนะ ดูเหมือนออสตินจะเดินตามมาที่ห้องแล้ว ข้าจะรีบไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ล่ะ ข้ากระโดดลงจากเตียงก่อนจะรีบวิ่งเข้าห้องน้ำข้าถอดเสื้อผ้าออกก่อนจะเข้าไปยืนใต้ฝักบัวเพื่อให้สายน้ำช่วยบรรเทาความร้อนจากตัวข้า แต่เหมือนมันจะไม่ดีขึ้นเลยเมื่อข้านึกถึงใบหน้าของออสตินในระยะประชิด มันก็ทำให้ข้ารู้สึกแปลกๆพร้อมกับที่น้องชายของข้ามัน ตื่นขึ้นมา นี่ข้าแค่คิดถึงใบหน้าของออสตินข้าก็มีอารมณ์แล้วเหรอเนี่ย ข้าก็เลยได้แต่โลกสวยด้วยมือเราตามที่ออสตินเคยสอนเอาไว้ หลังจากที่อาบน้ำชำระล้างทุกอย่างเสร็จข้าก็เอาผ้าพันตัวและเดินออกมาแต่งตัวในห้องในระหว่างที่ข้ากำลังแต่งตัวข้าก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างพอเดินออกมาดูก็เจอออสตินกำลังยืนทำอาหารอยู่กลิ่นอาหารที่ออสตินทำลอยโชยออกมาเลย ออสตินเจ้าทำอาหารอะไรอยู่เหรอ รูปร่างมันไม่เหมือนที่เราเคยกินกันเลย ต้มยำกับผัดผัก แกไปนั่งรอก่อนไปเดี๋ยวอาหารก็เสร็จแล้ว ต้มยำกับผัดผักงั้นเหรอข้ายังไม่เคยกินมาก่อนเลยแต่มันต้องอร่อยแน่ๆงั้นข้าช่วยเตรียมของนะ ข้าเดินไปเตรียมชามเตรียมน้ำกับแก้วน้ำไว้เรียบร้อยออสตินทำเสร็จจะได้กินได้เลย ข้าหิวมากๆเลยอยากลองชิมแล้ว ข้าก็จัดการตักสิ่งที่เรียกว่าต้มยำเข้าปากทันที อร่อย อาหารที่ออสตินทำอร่อยอีกแล้วแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนที่เคยกินมา รสชาติของมันออกเปรี้ยวและเผ็ดแต่ก็อร่อยมากหลังจากนั้นเราก็นั่งกินข้าวด้วยกันพร้อมกับเปิดโทรทัศน์ดู ซึ่งเหมือนหนังที่ดูจะเป็นแนวความรักระหว่างมนุษย์ด้วยเขาเลยนั่งดูอย่างใจจดใจจ่อและดูเหมือนมันจะช่วยได้ เมื่อข้าเห็นวิธีที่พวกมนุษย์สร้างบรรยากาศก่อนทำเรื่องแบบนั้นกันด้วยการกินอาหารใต้แสงจันทร์แถมอาหารต้องเป็นอาหารที่ทำเองด้วยอีกฝ่ายถึงจะดีใจแต่ตอนนี้เรากินข้าวกันไปแล้วนี่สิ งั้นพรุ่งนี้ค่อยลองทำดูแล้วกัน ข้านั่งดูหนังจนจบแต่พอข้าหันมาหาออสตินก็พบว่าเขานอนหลับไปแล้ว แถมเขายังไม่ได้อาบน้ำเลย ออสตินเป็นผู้รักสะอาดเขาไม่ยอมนอนแน่ถ้าไม่ได้อาบน้ำก่อน แต่ถึงขั้นหลับไปแบบนี้ออสตินคงจะเหนื่อยมากสินะ ข้าอุ้มออสตินขึ้นแนบอกก่อนจะพาเขาไปนอนที่ห้องพร้อมกับเดินไปหยิบกะละมังใบเล็กใส่น้ำกับผ้าผืนเล็กมาข้าถอดชุดออสตินจนหมดก่อนจะเช็ดตัวทำความสะอาดให้เขาจนเสร็จก่อนจะห่มผ้าให้ และล้มตัวนอนก่อนออสตินแล้วหลับไป เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 12 นะครับ โอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าช่วงแรกนี่ตัดไปเยอะเลยนะข้ามหมดเลยอะคือ ไม่รู้อ่านไปนี่จะโดนหรือเปล่า <laughs> ถ้าคลิปนี้หายไปก็ไม่ต้องสงสัยนะครับทุกคนคือแสดงว่าโดนนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด